จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อผมต้องมาเอาชีวิตรอดในโลกของ One block 100 วัน เรื่องราวการผจญภัยของผมจะเป็นยังไงต่อไป ผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า หรือว่าผมจะกลายมาเป็นปลาซิวหากเพื่อนๆทุกคนพร้อมกันแล้วก็งั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ไปกัน ในช่วงเริ่มต้นของเกมนะครับ ผมก็ขุดไปเรื่อยๆนะ จนไปเจอเข้ากับน้องแกะนะครับ นั่นอาจจะแปลว่าผมอาจจะโชคดีตลอดทั้งเกมเลยนะ เพราะว่าแกะมันคือตัวนำโชคนะครับ แต่ยังพูดไม่ทันขาดคำนะ แม่งปลิวไปกับจรวดแล้วเว้ย <sighs> ผมจะบ้ามาก จะบ้าจริง นึกว่าจะโชคดีอ่ะแม่งหายไปแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการขุดฟาร์มไปเรื่อยนะครับ ฟาร์มต่อเติม ฟาร์มแล้วก็ต่อเติมไปเรื่อยนะครับ จนผมมีไม้เพียงพอแล้วเนี่ย ผมก็ได้สร้าง craft อุปกรณ์ทั้งกล่อง craft ทั้งหีบมานะ เพื่อจะนำไปต่อยอดนะครับ แล้วก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ย ผมก็เจอเข้ากับกล่องหีบสำปะหลังนะครับ ที่ผมเรียกแบบนั้นเนี่ย เพราะว่ามันเต็มไปด้วยพืชผลไม้แล้วก็ผักต่างๆนานาชนิดนะ อาจจะไม่เยอะแต่ว่า ก็เรียกว่าหีบสำปะหลังได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น อะไรที่ส่งเสริมการเกษตรของเรานะในเกาะนี้ หลังจากที่ผมเนี่ยได้ไฟมาเนี่ยผมก็เริ่มวางไฟเลยนะ แต่ปรากฏว่าผมรู้สึกว่าผมอะแยกความสว่างกับความมืดไม่ออกอะตอนไหนมืดตอนไหนสว่างวะ เพราะว่ามันเป็นที่ผมโลกท้องฟ้าแล้วท้องฟ้ามันเหมือนจะเป็นสว่างตลอดอะพอติดไฟผมก็เลยไม่สามารถเดาได้ว่าอะไรคือมืดอะไรคือสว่างนะ เพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยไม่สามารถบอกทุกคนได้ว่า ผมเล่นวันถึงเท่าไหร่แล้วอะก็คือเล่นไปตาม feel อะ
ชิบหายของจริงแล้วไง แล้วผมก็ไม่รู้ว่า เฮ้ยเราจะเล่นถึง100วันไหมอะ
และในวันนี้นะครับผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรนะครับ นอกจากฟาร์มแล้วก็ต่อเติมเกาะนะครับ ฟาร์มแล้วก็ต่อเติมเกาะไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าของผมอ่ะมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะเพราะว่าของผมยังน้อยอยู่นะรอของผม full ก่อนนะครับ และสุดท้ายเนี่ยสวรรค์ก็บันดาล something มาให้ผมนะก็คือหีบที่เต็มไปด้วยไม้นะครับทุกคน ซึ่งแบบมัน oh my god มาก มันคือที่สุดอะมันคือทรัพยากรที่เราต้องการมากที่สุดในตอนนี้ เพราะว่าผมสามารถทำอะไรกับไม้ได้หลากหลายเลยนะ ผมก็เลย craft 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 ไม้นะ เพราะว่าผมอะมีแผนที่จะทำอะไรหลากหลายอย่างมากในเกาะของผมอะผมจะสร้างเหมือนแบบเกาะสวรรค์นะทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็วางพวกบันไดต่อเติมเกาะเข้าไปก่อนนะครับ
หลังจากที่ผมนะครับวางบันไดจนได้เป็นรูปร่างแล้วเนี่ยผมก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับจนไปเจอเข้ากับกล่อง special นะครับซึ่งของภายในกล่องเนี่ยก็เหมาะสมกับคำว่า special จริงๆเลยนะครับเพราะว่ามันมีน้ำนั่นเองนะครับเพราะน้ำนะครับมันคือส่วนหนึ่งของการเอาชีวิตรอดเลยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาต่อเติมพื้นที่ของผมต่อนะครับเนื่องด้วยนะครับผมได้น้ำมาแล้วนะ มีน้ำแล้วก็ต้องมีปลา มีปลาแล้วก็ต้องมีข้าวนะ มีข้าวแล้วก็ต้องมีนานะครับ มีนาแล้วก็ต้องมีไร่นะครับให้ถูกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงสร้างฟาร์มขึ้นมาเลยนะครับ ผมเริ่มจากการต่อเติมพวกดินก่อนนะครับ แล้วก็จุดไฟ
ตั้งไฟนะครับแล้วก็ต้องเอาไม้เนี่ยมาทำให้มันเหมือนเป็นสวนเป็นไร่นะแล้วก็วางน้ำแล้วก็พรวนดินนะครับจากนั้นนะผมก็ได้นำข้าวนะครับเมล็ดของข้าวนะครับมาปลูกนั่นเองนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับจนเริ่มสังเกตเห็นว่าตัวละครของผมอ่ะมันโคตรน่ารักเลยเว้ยทุกคนอ่ะมันแบบดุกดิกดุกดิกแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็กลับไปฟาร์มต่อนะครับจนไปเจอเข้ากับกล่องปริศนาซึ่งภายในกล่องเนี่ยเต็มไปด้วยพืชผักนานาชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแครอทหรือว่า ของต่างๆนะครับผมสามารถนำไปให้น้องสัตว์ของผมนะสามารถแดกกินได้นะครับคนที่ผมจะกลับไปฟาร์มต่อนะครับผมก็กลับมาต่อเติมพื้นที่นิดหน่อยนะเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการฟาร์มต่อยาวๆเลยนะ
แล้วก่อน
ผมได้เริ่มทำการฟาร์มจนกระทั่งเกาะของผมเนี่ยได้เข้าสู่เลเวลถัดไปแล้วนะครับซึ่งเลเวลถัดไปเนี่ยนั่นก็คือยุคถ้ำนั่นเองนะครับเนื่องด้วยมันจะเข้าสู่ยุคถ้ำแล้วเนี่ยผมว่าพวกสัตว์ของผมเนี่ยมันก็น่าจะเกิดน้อยลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงตัดสินใจสร้างฟาร์มสัตว์ขึ้นมาก่อนนะครับเพราะว่าผมกลัวผมไม่มีสัตว์ในเกาะนะทุกคนเอาดีๆ
ผมจะเก็บมันไว้กินเอง
ผมเริ่มทำการต่อเติมพื้นที่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นก่อนนะครับพอได้พื้นที่ที่ผมพอใจแล้วเนี่ยผมก็เริ่มวางรั้วเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับจนเป็นกรงสัตว์นะครับแล้วก็วางประตูเข้ามานะครับและผมก็หลอกล่อน้องหมูเข้ามาก่อนเลยนะมานี่มาน้องหมูมานี่มา
ผมก็เริ่ม
รอโตก่อนนะเดี๋ยวจะจับกินแน่พอได้น้องหมูแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้องวัวนะครับเพราะว่าวัวกับหมูเนี่ยมันเป็นของคู่กันนะครับผมก็เลยนำฟางเนี่ยนำไปหลอกล่อน้องวัวนะครับโดยการใช้ ฟางนะครับมาป้อนน้องวัวก่อนนะครับเป็นอันดับแรกเพื่อให้มีการผสมพันธุ์แล้วก็ขยายกรงสัตว์ของผมเนี่ยให้เจริญเติบโตขึ้นยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาทำฟาร์มต่อนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆขึ้นนะพอเริ่มเข้าสู่ยุคถ้ำเนี่ยสิ่งที่เจอบ่อยๆมากกว่าแรกก็น่าจะเป็น monster นะครับพอมันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมกลัวว่า creeper มันจะมาระเบิดบ้านผมอ่ะปึ้มนะสิผมว่าจะเอายังดีกับเหตุการณ์นี้เนี่ยผมว่า ผมมีสิทธิ์รอดหรือไม่อะไรเงี้ย get ปะผมกลัวอย่างเดียวคือกลัว creeper เลยไม่ได้กลัวสิ่งอื่นผมก็เลยย้ายของของผมที่อยู่ตรงนั้นนะมาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันให้ feel แบบ กันไว้ดีกว่าแก้อะไรเงี้ยอย่างน้อยก็อุ่นใจนะครับและสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแปลกยิ่งกว่าแปลกก็คือน้องหมูของผมหายไปนะและไอ้ monster ตัวนี้มันมาได้ยังไงกันมันอาจจะเกิดการแบบหมูโดนฟ้าผ่าแล้วก็กลายเป็น monster ตัวเนี้ยซึ่งผมไม่รู้ชื่อมันด้วยแต่ ช่างเหอะ เสียดายเนื้อหมูนิดนึงแต่ว่า ก็ขอบคุณมากที่แบบ ทำให้ผมไม่บาปอ่ะคนอื่นเขาให้แล้ว <laughs> เนื่องจากภารกิจย้ายของของผมเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงสามารถฟาร์มของได้แบบสบายใจได้เลยนะ เพราะว่ามัน feel แบบตายก็ตายเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เสียแล้วจริงๆอ่ะ จากนั้นเนี่ยผมก็เจอเข้ากับกล่องปริศนานะครับ ซึ่งภายในกล่องนะครับเต็มไปด้วยถ่านหินแล้วก็กางเกงนะ ซึ่งกางเกงเนี่ยโคตรมีประโยชน์กับผมมากๆเพราะว่าผมสามารถใส่เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเองได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่กลัว monster เลยนะครับเอาจริงๆผมก็กลัวแหละแต่ว่าแค่กลัวน้อยลงที่ผมพูดจริงๆนะครับ
เป็นอย่าง
พอเข้าสู่ยุคถ้ำเนี่ยผมก็เจอแต่ monster ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยสักแอะเลยนะ ซึ่งผมได้สู้กับ monster พวกนี้เนี่ยไปหลายรอบเลยนะครับ และในที่สุดเนี่ยผมก็ ตุยครับ โดยโดนซอมบี้ฆ่าจริงๆผมสู้มันไม่ไหวอะ แต่ว่าเมื่อผมตายไปแล้วเนี่ย เรื่องโชคดีของผมอีกครั้งก็คือ ผมได้เจอเข้ากับน้องหมูอีกตัวหนึ่งนะ เฮ้ย ซึ่งมันสามารถต่อยอดฟาร์มของผมได้นะ เหมือนเดิมครับ เสร็จผมแน่ในอนาคต รักนะน้องหมูจุ๊บๆ จากนั้นเนี่ยผมก็กลับมาฟาร์มต่อจนเจอเข้ากับกล่องปริศนา ซึ่งเต็มไปด้วยของที่มันล้ำค่ามากมายมากสำหรับผมนะเพราะว่าผมจะได้เอาไปอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดสิ่งต่างๆนะครับที่ทำให้ผมแข็งแกร่งเพื่อที่จะนำไปสู้กับ monster ได้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เจอเข้ากับกล่องปริศนา special ซึ่งภายในกล่องนะครับเต็มไปด้วยเครื่องมือที่ผมต้องการเลยนะครับ และสิ่งที่สำคัญมากๆถึงมากที่สุดนั่นก็คือลาวานั่นเองนะครับ เพราะว่าเราสามารถสร้างฟาร์มหินจากลาวาได้นะครับ เมื่อหมดยุคหินแล้วเนี่ยผมก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าผมจะมีหินใช้ไหม เพราะว่าผมสามารถสร้างฟาร์มหินขึ้นมาเองได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเดินหน้าฟาร์มต่อยาวๆเลยนะครับ ผมได้เก็บของต่างๆมากมายเลยนะจนของผมแล้วเริ่ม full แล้วนะครับ พอของผมเริ่ม full แล้วเนี่ยผมก็มาตัดต้นไม้นะครับ เพราะว่าต้นไม้ของผมเนี่ยเกิดเต็มเกาะเลยนะ มันคือต้นไม้ที่ผมนั้นได้ปลูกไว้ตั้งนานแล้วนะครับทุกคน และในวันนี้นะครับผมก็มีแผนที่จะสร้างบ้านขึ้นมานะครับ เพื่อจะใช้ทำเป็นพื้นที่สำหรับเก็บกักเสบียงนั่นเองนะครับทุกคน โดยผมเริ่มจากการต่อเติมพื้นที่เล็กๆน้อยๆด้วยไม้นะครับ เพื่อขยายให้พื้นที่ในเกาะของผมเนี่ยกว้างพอที่จะสร้างบ้านขึ้นมาได้นะครับผมได้ทำการขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับ จนผมเองเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ ผมก็เลยมาขึ้นโครงไว้ก่อนดีกว่า โดยเริ่มจากการวางบันไดไว้ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก เมื่อวางบันไดเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็มาต่อเติมพื้นที่สำหรับใช้สอยนะคือชั้น2นะครับ บ้านของผมนะครับจะมี 2 ชั้นนะ ก็จะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้น2นั่นเองนะครับทุกคน ในส่วนชั้นล่างของผมที่คิดไว้ก็คือจะเป็นที่สำหรับเก็บของนะครับ ส่วนชั้นบนเนี่ยจะเป็นที่พักอาศัยสำหรับผมหลัง
นะจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มาวางเสาบ้านนะครับทุกคน ซึ่งปกติเนี่ยในชีวิตจริงเรานะเราจะวางเสาบ้านก่อนนะครับก่อนที่จะสร้าง แต่ว่า Minecraft เนี่ยจะวางอะไรก่อนก็ได้นะ เพราะว่า Minecraft เท่ากับอิสระภาพนะครับทุกคนเริ่มวางเสาบ้านเสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาขึ้นโครงสร้างบ้านชั้น
พอผม
2 ต่อนะครับ โดยต่อเป็นแบบกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะ เพราะว่าผมไม่มีแบบแผนอะไรแล้วนะ เพราะว่าผมใช้แบบจินตนาการล้วนๆนะครับทุกคน ที่จริงอ่ะมันคือรูปแบบของ easy เลยนะทุกคน และนี่คือบ้านของผมครับ
แล้ว
ประเด็นคือต้นไม้ <laughs> ต้นไม้มันมาบังบ้านอ่ะทุกคนจะบ้า